คุณเคยสังเกตไหมว่า แมวของคุณชอบนอนตรงไหนบ่อยที่สุด บางตัวชอบปีนขึ้นไปนอนบนหลังตู้สูงๆ บางตัวเลือกหมอนใบนุ่มที่คุณใช้ทุกคืน บางตัวม้วนตัวอยู่ปลายเตียงเหมือนเฝ้าเจ้าของ หรือบางตัวเลือกนอนกลางห้องอย่างไม่สนใจใคร ทุกครั้งที่เราเห็นภาพนั้น มันดูเรียบง่ายแต่กลับมีเสน่ห์บางอย่างที่ทำให้เรารู้สึกอบอุ่นใจอย่างประหลาด เหมือนว่ามันกำลังเลือกที่ของมันในโลกใบนี้อย่างตั้งใจที่สุด สำหรับคนเลี้ยงแมว บางครั้งเราคิดว่ามันก็แค่นอน แต่ถ้ามองให้ลึกลงไป การที่แมวเลือกนอนตรงนั้น อาจมีอะไรซ่อนอยู่มากกว่านั้นก็ได้ เพราะแมวไม่ใช่สัตว์ที่ทำอะไรแบบไร้เหตุผล เพราะมันไม่ใช่แค่หาที่สบาย แต่คือการเลือกตำแหน่งที่เหมาะกับสัญชาตญาณ ความปลอดภัยและพลังงานรอบตัว ทุกครั้งที่แมวขยับตัว เปลี่ยนมุมนอน หรือมุดเข้าไปอยู่ในมุมแปลกๆของบ้าน พวกมันอาจกำลังบอกอะไรเราบางอย่างโดยที่เราไม่รู้ตัว คนโบราณในหลายวัฒนธรรมเชื่อว่า แมวมีพลังพิเศษ สามารถรับรู้พลังงานละเอียดอ่อนในบ้านได้ โดยเฉพาะในศาสตร์ฮวงจุ้ยของจีน ที่เชื่อในสิ่งที่เรียกว่า พลังชี่ พลังชีวิตที่ไหลเวียนอยู่ในทุกสิ่งรอบตัวเรา ทั้งในคน ธรรมชาติ และบ้านที่เราอยู่ พลังนี้เองที่ทำให้สิ่งต่างๆ สมดุล หรือในบางครั้งทำให้รู้สึกไม่สบายโดยไม่รู้สาเหตุ ถ้าชี่ไหลเวียนดี บ้านก็จะอบอุ่น สงบ และเต็มไปด้วยพลังชีวิต แต่ถ้าชี่ติดขัด บ้านก็จะรู้สึกอึดอัด เหมือนอากาศไม่ถ่ายเท แมว ถูกเชื่อว่าเป็นหนึ่งในสัตว์ที่ไวต่อพลังนี้มากที่สุด มันสามารถเลือกจุดที่ชี่หมุนเวียนดีได้โดยธรรมชาติ ซึ่งบางทีก็ตรงกับจุดที่เรารู้สึกดีเหมือนกัน มุมนั่งอ่านหนังสือที่มีแสงพอดีพอดี มุมโซฟาที่ลมผ่าน หรือแม้แต่ปลายเตียงที่เราเผลอเอนตัวลงพักใจในวันที่เหนื่อยล้า คุณอาจสังเกตได้ว่าจุดที่แมวเลือกมักจะไม่ใช่ที่เราจัดไว้ให้นะ แต่มักเป็นที่ที่พลังในบ้านนั้นนิ่งพอดี ไม่แรงเกินไป ไม่อุดเกินไป เหมือนมันรู้ว่าที่นี้ดี โดยไม่ต้องอธิบาย ถ้ามองในมุมของวิทยาศาสตร์ เหตุผลอาจเรียบง่ายกว่านั้น อุณหภูมิ ความปลอดภัย และกลิ่นคุ้นเคยคือสิ่งที่แมวให้ความสำคัญ แต่น่าสนใจตรงที่ความเชื่อและวิทยาศาสตร์กลับไม่ขัดกันเลย เพราะไม่ว่าคุณจะมองว่าเป็นเรื่องของพลังชี่ หรือเป็นเพียงสัญชาตญาณของแมว ทั้งสองอย่างต่างก็พูดถึงสิ่งเดียวกัน นั่นก็คือความสมดุล ระหว่างร่างกายและสิ่งรอบตัว แมวจึงไม่ได้แค่เลือกที่นอนเพื่อพัก แต่เหมือนกำลังปรับพลังของบ้านไปพร้อมกันอย่างเงียบๆ ทุกครั้งที่มันขยับตัวไปอยู่ตรงนั้น เหมือนมีบางอย่างในบ้านที่กลับมานุ่มนวลขึ้นเล็กน้อย วันนี้เราจะมาชวนคุณมองเจ้าเหมียวในอีกมุมหนึ่ง มุมที่แมวอาจไม่ได้แค่ขี้เกียจนอนทั้งวัน แต่มันอาจกำลังเป็นผู้เฝ้าสมดุลของพลังในบ้านเรามาโดยตลอด
คำว่าชี่หรือพลังชี่ในความเชื่อของคนจีนโบราณ เป็นแนวคิดที่ลึกซึ้งกว่าคำว่าพลังงานธรรมดา เพราะมันไม่ได้หมายถึงพลังไฟฟ้า หรือลมที่เราจับต้องได้ แต่คือพลังชีวิตที่มองไม่เห็น ทว่าเคลื่อนไหวอยู่ตลอดเวลาในทุกสิ่งรอบตัวเรา ทั้งในคน สัตว์ สิ่งของ ไปจนถึงธรรมชาติทั้งหมด เรียกได้ว่าที่ใดมีชีวิต ที่นั่นย่อมมีชี่ และทุกการเคลื่อนไหวของโลก ก็ล้วนเกิดจากการไหลเวียนของพลังนี้ทั้งสิ้น คนจีนโบราณมองว่าชี่คือสิ่งที่ทำให้ทุกอย่างมีชีวิตชีวา บ้านหลังหนึ่งที่เปิดรับแสงได้ดี มีลมพัดผ่าน มีเสียงน้ำ มีผู้คนยิ้มแย้ม พลังชี่ในบ้านนั้นก็จะหมุนเวียนได้อย่างราบรื่น ทำให้คนในบ้านรู้สึกสบายใจ มีแรง มีชีวิตชีวา แต่ถ้าบ้านใดปิดทึบ อากาศไม่ถ่ายเท มีของสะสมแน่นจนไม่มีที่ว่างให้ลมไหลผ่าน พลังชี่จะค่อยๆติดขัด และเปลี่ยนสภาพเป็นพลังนิ่งที่เรียกว่าชี่ตัน ซึ่งมักจะทำให้รู้สึกอึดอัด เหนื่อยง่าย หรือบางครั้งก็เหมือนบรรยากาศในบ้านดูเงียบๆ หนักๆ โดยที่เราอธิบายไม่ได้ว่าทำไม ศาสตร์ฮวงจุ้ยเกิดจากความพยายามจะเข้าใจการไหลเวียนของชี่นี้เอง คำว่าฮวงจุ้ยมาจากคำว่าลมและน้ำ ซึ่งเปรียบเสมือนสองสิ่งที่พาชี่เคลื่อนไหวในธรรมชาติ ลมคือสิ่งที่พัดพาพลังไปทั่ว ส่วนน้ำคือสิ่งที่เก็บกักพลังไว้ หากลมแรงเกินไป พลังจะกระจายจนไม่เหลืออยู่ แต่ถ้านิ่งเกินไป พลังจะขังอยู่เฉพาะที่ ฮวงจุ้ยจึงเป็นศาสตร์ของความสมดุลระหว่างการเคลื่อนไหวและความสงบ ซึ่งหลักการเดียวกันนี้เอง ถูกนำมามองในมุมของสิ่งมีชีวิตด้วย เมื่อพูดถึงชี่เราอาจลองสังเกตตัวเองดูในบางวัน วันที่เราเปิดหน้าต่าง ปล่อยให้แสงแดดส่องเข้ามา อากาศหมุนเวียนดี บ้านจะดูสดใสขึ้นทันทีทั้งที่ไม่ได้ทำอะไรเลย นั่นแหละคือวันที่พลังชี่ในบ้านเราไหลเวียนได้ดี แต่ถ้าวันไหนปิดม่านทั้งวัน เปิดแอร์แต่ไม่เปิดลม บ้านจะนิ่งเกินไป รู้สึกเหมือนหายใจไม่สุด ทั้งที่อากาศก็ไม่ได้ร้อน นั่นคือวันที่พลังชี่เริ่มตัน ความต่างเล็กๆนี้เกิดขึ้นทุกวันโดยที่เราอาจไม่รู้ตัว แต่ร่างกายและจิตใจของเรารับรู้ได้เสมอ แมวเองก็เช่นกัน เพียงแต่ต่างจากเราตรงที่พวกมันไม่ต้องใช้เหตุผลทางตรรกะ ในการรู้พวกมันรู้สึกได้โดยตรงจากสิ่งแวดล้อม เพราะแมวเป็นสัตว์ที่ไวต่อการเปลี่ยนแปลงของอุณหภูมิ กลิ่น และเสียง แม้แต่แรงสั่นสะเทือนเล็กน้อยในอากาศ ก็สามารถรับรู้ได้จากหนวดและขนละเอียดทั่วร่างกาย นั่นทำให้ในมุมมองของคนจีนโบราณ แมวถูกมองเป็นผู้เฝ้าพลังชี่ตามธรรมชาติ ลองนึกภาพแมวตัวหนึ่งในบ้าน มันเดินไปมาช้าๆ หยุดดมตรงมุมห้อง แล้วเลือกม้วนตัวลงนอนตรงนั้นอย่างสงบ สำหรับเราอาจดูเหมือนเลือกที่นอนเฉยๆ แต่ในทางความเชื่อ นั่นคือสัญญาณว่าจุดนั้นมีพลังชี่ที่หมุนเวียนดี ไม่แรงจนวุ่นวาย และไม่อ่อนจนขาดชีวิต พลังอยู่ในภาวะสมดุลพอดี บางตำราอธิบายว่าแมวมีพลังหยินสูง จึงสามารถรับรู้พลังอย่างรอบตัวได้ไว และปรับสมดุลระหว่างสองขั้วนี้โดยธรรมชาติ บ้านที่มีแมวจึงมักดูมีชีวิตอยู่เสมอ ไม่ว่าจะเป็นบ้านเล็กหรือบ้านใหญ่ก็ตาม เพราะการเคลื่อนไหวของแมวเหมือนการปลุกพลังชี่ให้หมุนเวียนต่อเนื่อง แม้กระทั่งตอนมันหลับ พลังการหายใจช้าๆก็ยังเป็นจังหวะที่สม่ำเสมอ และกลายเป็นเหมือนจุดพลังสงบของบ้านโดยไม่รู้ตัว หลายคนบอกว่าพอแมวหลับ บ้านจะเงียบอย่างประหลาด เหมือนพลังงานในอากาศถูกปรับให้นุบลงโดยอัตโนมัติ หากมองในเชิงฮวงจุ้ยล้วนๆ พลังชี่ดีไม่ใช่สิ่งที่ต้องหาด้วยเครื่องมือ แต่เป็นสิ่งที่เรารู้สึกได้ เช่นเดียวกับแมวที่ไม่ต้องใช้เหตุผลทางวิทยาศาสตร์ ก็สามารถเลือกจุดที่พลังดีได้เอง จุดที่แมวนอนและรู้สึกผ่อนคลาย มักเป็นจุดที่ลมและแสงสมดุลพอดี ไม่มีสิ่งรบกวนมากเกินไป และเป็นจุดที่อุณหภูมิเหมาะกับร่างกาย ซึ่งพอเรามองในเชิงวิทยาศาสตร์ มันก็ตรงกับเงื่อนไขที่ทำให้พลังงานในบ้านไหลเวียนดีด้วยเช่นกัน จึงไม่น่าแปลกใจเลยว่าทำไมในหลายบ้านแมวมักจะไปนอนในมุมที่คนรู้สึกสบายโดยไม่รู้เหตุผล เช่นใกล้หน้าต่างที่มีแสงแดดบางๆ หรือบนโซฟาที่ลมผ่านช้าๆ นั่นอาจเป็นเพราะทั้งคนและแมวต่างตอบสนองต่อพลังชีพแบบเดียวกัน เพียงแต่แมวไวกว่า และทำตามสัญชาตญาณโดยไม่ลังเล ดังนั้น เมื่อพูดถึงพลังชี่ ไม่จำเป็นต้องมองเป็นเรื่องลึกลับเหนือธรรมชาติ มันอาจเป็นเพียงภาษาของคนโบราณ ที่ใช้เรียกสิ่งเดียวกันที่เราทุกคนรู้สึกอยู่แล้วในชีวิตประจำวัน เพียงแต่เราเรียกมันว่าบรรยากาศดี หรือพลังดีๆในบ้านเท่านั้นเอง และถ้าคุณอยากรู้ว่าบ้านของคุณพลังดีไหม บางทีไม่ต้องเปิดตำราฮวงจุ้ยเลยก็ได้ แค่ลองดูว่าแมวของคุณเลือกนอนตรงไหนบ่อยที่สุด เพราะพวกมันคือสิ่งมีชีวิตที่ไวต่อชี่ที่สุดในบ้าน และอาจจะกำลังใช้ร่างกายเล็กๆของมัน ช่วยรักษาสมดุลของพลังนี้ไว้เงียบๆโดยเราไม่ทันรู้ตัว
ลองสังเกตดูสิ ในทุกบ้านที่มีแมว เรามักจะเห็นภาพซ้ำๆอยู่เสมอ แมวนอนในจุดเดิม เหมือนตั้งใจจองพื้นที่นั้นไว้ บางตัวชอบบนตู้สูง บางตัวเลือกโซฟามุมขวา หรือไม่ก็ตรงกลางเตียงของเราอย่างไม่เกรงใจใคร มันอาจดูเหมือนความขี้เกียจตามธรรมชาติของสัตว์นักนอน แต่ถ้ามองลึกลงไป ตำแหน่งที่แมวเลือก จริง ๆ แล้วสะท้อนอะไรบางอย่างเกี่ยวกับพลังของบ้านอย่างน่าสนใจ เพราะบ้านแต่ละหลังมีการไหลของพลังไม่เหมือนกัน มีจุดที่พลังเคลื่อนไหวมาก และมีมุมที่พลังนิ่งสงบ การที่แมวเลือกไปอยู่ตรงไหน จึงอาจเป็นเหมือนการบอกเราไกลๆว่า ตรงนี้พลังดี หรือตรงนี้สบาย โดยที่เราไม่จำเป็นต้องเปิดตำราฮวงจุ้ยเลยด้วยซ้ำ ในศาสตร์ฮวงจุ้ยมีคำเรียกตำแหน่งที่พลังดีว่า ตำแหน่งที่ไหลราบรื่น หรือจุดที่พลังเคลื่อนไหวได้อย่างอิสระ ไม่แรงเกินไปไม่อ่อนเกินไป ถ้าเปรียบเป็นลม มันคือลมที่พัดเบาๆ ไม่กระโชก ถ้าเปรียบเป็นน้ำ ก็คือน้ำที่ไหลต่อเนื่องไม่ขาดตอน จุดแบบนี้คือบริเวณที่คนอยู่แล้วรู้สึกสงบ โล่ง หายใจได้เต็มปอด และบังเอิญ แมวมักเลือกจุดเหล่านี้เป็นที่นอนประจำโดยธรรมชาติ เพราะเป็นจุดที่พลังในอากาศและอุณหภูมิเหมาะกับการพักผ่อนที่สุด ลองเริ่มจากแมวที่ชอบนอนบนที่สูง เช่นบนตู้เสื้อผ้า ขอบหน้าต่าง หรือชั้นหนังสือ จุดสูงเหล่านี้ในทางฮวงจุ้ย ถือเป็นจุดของพลังหยาง พลังแห่งการเคลื่อนไหว สดใส มีชีวิตชีวา มันคือจุดที่อากาศไหลดี และเป็นพื้นที่ที่เปิดที่มีการเคลื่อนไหวของชี่อยู่ตลอดเวลา แมวที่เลือกนอนตรงนี้ มักมีนิสัย มั่นใจ เป็นแมวที่ชอบเฝ้ามองรอบตัว หรืออยากอยู่เหนือสิ่งอื่นเล็กน้อย ไม่ใช่เพราะหยิ่ง แต่เพราะรู้สึกปลอดภัยบนจุดสูงสุดที่ควบคุมได้ทุกทิศทาง จากมุมมองทางวิทยาศาสตร์ นั่นคือจุดที่แมวสามารถตรวจจับสิ่งรอบตัวได้ง่ายสุด แต่ในเชิงพลังงาน นั่นคือจุดที่พลังหมุนเวียนเร็ว สด และกระฉับกระเฉง อีกแบบหนึ่งคือแมวที่ชอบนอนในมุมสงบ เช่นใต้เตียง ใต้โต๊ะ หรือในกล่อง จุดแบบนี้ในทางฮวงจุ้ยเรียกว่าพลังหยิน พลังของความสงบ เย็น และการเก็บตัว เป็นพื้นที่ที่พลังชี่ไม่ไหลเร็วเกินไป แต่ก็ไม่อับจนเกินไป เหมาะสำหรับพักฟื้น พักใจ หรือเก็บพลังเอาไว้ก่อนเคลื่อนไหวต่อ แมวที่ชอบจุดนี้ มักเป็นแมวที่ละเอียดอ่อน ชอบอยู่เงียบๆ ไม่ชอบถูกรบกวน พฤติกรรมแบบนี้ไม่ใช่สัญญาณของความกลัวเสมอไปนะ แต่อาจบอกได้ว่าบ้านจุดนั้นมีพลังสงบที่เหมาะกับการพักผ่อน เหมือนมุมสมาธิของแมวนั่นเอง ถ้าแมวของคุณชอบนอนบนตัวคุณ หรือบนเตียงของคุณเสมอ นั่นไม่ใช่แค่ความรักหรือความผูกพันอย่างเดียว แต่ในมุมของพลังชี่ มันคือการ synchronize พลังระหว่างสิ่งมีชีวิตสองชีวิต จุดที่ร่างกายของคุณอบอุ่นและนิ่งพอดี เป็นจุดที่พลังชี่ของคนและแมวหมุนเวียนในจังหวะเดียวกัน การที่แมวเลือกมานอนตรงนั้น อาจหมายความว่ามันรู้สึกว่าพลังของคุณสงบพอ หรือมีความอบอุ่นที่ช่วยให้มันรู้สึกปลอดภัยและผ่อนคลาย บางตัวชอบนอนใกล้หน้าต่างหรือประตู ซึ่งเป็นจุดที่พลังชี่หมุนเวียนแรงกว่าจุดอื่น เพราะเป็นทางเข้าออกของลมและแสง จุดแบบนี้ถือเป็นพลังที่เปลี่ยนแปลงเร็ว ในทางฮวงจุ้ยเรียกว่าจุดที่มีการหมุนเวียนของชี่ตลอดเวลา ถ้าแมวของคุณชอบนอนตรงนี้ นั่นหมายถึงมันเป็นแมวที่ชอบพลังเคลื่อนไหว หรือเป็นแมวที่ชอบเฝ้าดูการเปลี่ยนแปลงรอบตัว การเลือกที่นอนตรงนี้ ไม่ใช่เพราะมันอยากรู้เรื่องชาวบ้าน แต่เพราะจุดนี้คือจุดที่มีอุณหภูมิเปลี่ยนแปลงช้า แสงพอเหมาะ และเสียงรอบตัวไม่กดดันจนเกินไป เป็นสมดุลระหว่างความสงบและการตื่นตัวพอดี ในบางบ้านแมวเปลี่ยนที่นอนบ่อย ไม่ยึดติดมุมเดิม อาจเป็นสัญญาณของสองอย่าง หนึ่งคือการปรับตัวต่อสภาพอากาศ เช่นตอนบ่ายอาจจะร้อนจะต้องย้ายจากเตียงไปพื้น หรือสองคือการตอบสนองต่อพลังในบ้านที่เปลี่ยนไป เช่นวันที่มีคนมาก มีเสียงมาก หรือวันที่พลังอารมณ์ของเจ้าของไม่เหมือนเดิม พลังชี่ในบ้านก็อาจหมุนเวียนไม่เท่าเดิม แมวที่ไวต่อสิ่งเหล่านี้ จึงเลือกย้ายจุดไปตามความรู้สึกของมันอย่างเป็นธรรมชาติ นอกจากนี้ท่าทางที่แมวนอนยังช่วยบอกได้ว่าพลังในจุดนั้นเป็นแบบไหน ถ้ามันนอนหงาย เหยียดขา เปิดพุง แสดงว่าจุดนั้นพลังสงบ ปลอดภัย ไม่มีการไหลของชี่ที่แรงจนทำให้ระแวง เพราะถ้าพลังเคลื่อนไหวเร็วเกินไป เช่นใกล้ประตู ใกล้เครื่องใช้ไฟฟ้า หรือจุดที่เสียงดัง แมวไม่นอนหงายแน่นอน เพราะนั่นคือท่าที่อ่อนแอที่สุดในธรรมชาติ แต่ถ้ามันม้วนตัวแน่นๆ หรือเก็บขาไว้ใต้ท้อง แสดงว่ามันอยู่ในจุดที่ยังต้องระวังตัว พลังในบริเวณนั้นอาจหมุนเวียนเร็วไปหน่อย หรือเป็นมุมที่มีเสียงและแรงสั่นเบาๆจากเครื่องใช้ไฟฟ้า เมื่อเอาทั้งหมดนี้มามองรวมกัน จะเห็นว่าแมวไม่ได้เลือกที่นอนแบบสุ่ม ทุกจุดที่มันเลือกมีทั้งเหตุผลทางสรีรวิทยา และพลังงานรอบตัวประกอบกันทั้งหมด และเมื่อเรานำมาผสมกับแนวคิดของฮวงจุ้ย ก็จะเห็นความงดงามของธรรมชาติที่ซ้อนกันอย่างลงตัว ธรรมชาติของแมวกับธรรมชาติของบ้าน ต่างก็ทำงานร่วมกันเพื่อรักษาสมดุลอย่างเงียบๆ ดังนั้นการดูว่าแมวนอนตรงไหนบ่อยๆ อาจไม่ใช่แค่เรื่องน่ารักของสัตว์เลี้ยง แต่มันคือภาษาหนึ่งของบ้านที่พูดผ่านร่างกายของแมว ถ้ามันเลือกนอนตรงไหนซ้ำๆ นั่นอาจเป็นจุดที่พลังในบ้านสมดุลที่สุด จุดที่ชี่หมุนเวียนอย่างพอดี ไม่มีการสะสมของพลังลบ หรือว่าถ้ามันเริ่มหลีกเลี่ยงมุมใดมุมหนึ่ง อาจเป็นสัญญาณเล็กๆ ว่าพลังตรงนั้นเปลี่ยนไป เช่นมีสิ่งของบังลม แสงน้อย หรืออากาศไม่ถ่ายเท แมวไม่ได้พูดกับเราด้วยคำพูด แต่มันบอกเราด้วยการอยู่ อยู่ในที่ที่พลังดี อยู่ในที่ที่เหมาะกับการพัก อยู่ในที่ที่ทำให้รู้สึกสบายและสงบ การที่มันเลือกมุมนั้นทุกวัน ไม่ใช่เพราะบังเอิญ แต่มันอาจกำลังสะท้อนให้เราเห็นว่าพลังในบ้านของเรายังไหลเวียนได้ดี และในทุกลมหายใจของมัน ก็อาจมีพลังชี่ที่หมุนเวียนอยู่รอบตัวเราอย่างกลมกลืนเสมอ
ถ้าเราฟังดูตั้งแต่ต้นจะเห็นว่าเรื่องฮวงจุ้ยแมวไม่ได้เป็นเพียงความเชื่อแปลกๆที่คนโบราณคิดขึ้นมา แต่มันคือการสังเกตธรรมชาติของสิ่งมีชีวิตอย่างละเอียดอ่อน จนกลายเป็นภาษาของพลังงานรูปแบบหนึ่ง แมวอาจไม่ได้เรียนรู้คำว่าพลังชี่ แต่ร่างกายของมันตอบสนองต่ออุณหภูมิ แสง และบรรยากาศในบ้านได้แม่นยำกว่ามนุษย์หลายเท่า พูดอีกแบบก็คือมันใช้ร่างกายเป็นเครื่องมัดพลังงานชีวิตโดยธรรมชาติ ทุกครั้งที่แมวเดินช้าๆแล้วเลือกจุดนอนของมัน มันกำลังเลือกสมดุลระหว่างความอบอุ่น ความปลอดภัย และความสงบ จุดนั้นจึงกลายเป็นเหมือนจุดที่พลังในบ้านนิ่งพอดี ไม่แรงเกินไป ไม่อ่อนเกินไป การมองแมวในมุมนี้ จึงไม่ใช่การยกให้มันเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ แต่คือการเห็นคุณค่าในความเป็นธรรมชาติของมัน สัญชาตญาณที่แม่นยำ จังหวะการใช้ชีวิตที่ไม่เร่งรีบ และความสามารถในการอยู่ร่วมกับสิ่งแวดล้อมอย่างกลมกลืน พอเอามาผสมกับแนวคิดของฮวงจุ้ยก็เหมือนเราได้เรียนรู้ภาษาของบ้าน ผ่านการสังเกตสิ่งมีชีวิตตัวเล็กๆ ที่อยู่กับเราทุกวัน บางบ้านอาจเริ่มสังเกตว่าทำไมแมวถึงเปลี่ยนที่นอน หรือทำไมถึงไม่เข้าห้องบางห้อง ซึ่งสิ่งเหล่านี้บางครั้งก็สะท้อนการเปลี่ยนแปลงของพลังในบ้านโดยไม่รู้ตัว เช่นห้องที่อากาศอับ ของวางเยอะหรือแสงไม่พอ ก็อาจกลายเป็นพื้นที่ที่พลังชีไม่หมุนเวียนดีเท่าที่ควร และแมวซึ่งไวต่อบรรยากาศมากกว่ามนุษย์ ก็จะเลี่ยงไปอยู่ที่อื่นแทน ในอีกมุมหนึ่ง การที่แมวไปนอนทับผ้าห่ม เสื้อผ้าหรือบนตัวของเจ้าของ ก็ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ เพราะจุดนั้นคือแหล่งพลังอบอุ่นที่สุดของบ้าน ร่างกายของเราเปล่งความร้อนและกลิ่นที่คุ้นเคย ซึ่งสำหรับแมวแล้วมันคือพลังที่ให้ความมั่นคงและความปลอดภัย พูดให้เห็นภาพง่ายๆก็คือ แมวไม่ได้แค่หาความอุ่น แต่มันกำลังหาพลังชีวิตที่นิ่งและอ่อนโยนพอให้มันพักได้อย่างสบายใจ ทั้งหมดนี้จึงทำให้แนวคิดของฮวงจุ้ยแมวกลายเป็นเรื่องที่ทั้งมีเสน่ห์และมีเหตุผลในเวลาเดียวกัน มันไม่ได้เป็นเรื่องไกลตัวเลย ถ้าเรามองเห็นความสัมพันธ์ระหว่างสิ่งมีชีวิตกับพื้นที่อย่างละเอียดขึ้นอีกนิด ก็จะพบว่าธรรมชาติได้จัดสมดุลให้เราทุกวันอยู่แล้ว เพียงแต่เราอาจไม่ทันสังเกต อย่างไรก็ตามในการเล่าเรื่องแบบนี้ เราควรจำไว้เสมอว่า อย่าเล่าเหมือนฮวงจุ้ยแมวเป็นความจริงแน่นอน เพราะสิ่งที่เรากำลังพูดถึงเป็นการผสมผสานระหว่างความเชื่อและการสังเกตธรรมชาติ ไม่ใช่หลักวิทยาศาสตร์ที่พิสูจน์ได้ตายตัว สิ่งสำคัญคือทำให้ผู้ฟังรู้ว่านี่คือมุมมอง ไม่ใช่ข้อเท็จจริง และทุกอย่างขึ้นอยู่กับบริบทของบ้านและนิสัยของแมวแต่ละตัวด้วย ถ้าแมวเปลี่ยนพฤติกรรมอย่างกระทันหัน เช่น อยู่ๆจากที่เคยนอนมุมเดิม กลับไม่เข้าใกล้อีกเลย หรือหลบไปอยู่ในที่มืดทั้งวัน นั่นอาจไม่ใช่เรื่องของพลังชี่ แต่อาจเป็นสัญญาณทางสุขภาพ เช่น ปวดข้อ ปวดกล้ามเนื้อ หรือมีไข้ ผู้เลี้ยงควรสังเกตความผิดปกติทางด้านร่างกายของแมวควบคู่กันไปด้วย อีกเรื่องที่สำคัญคือ ไม่ควรแนะนำให้เปลี่ยนจุดนอนของแมวโดยไม่มีเหตุผล บางคนอาจเข้าใจผิดคิดว่าจุดที่แมวนอนคือจุดพลังเสีย แล้วพยายามย้ายมันออกจากที่เดิม การกระทำแบบนั้นอาจสร้างความเครียดให้แมว เพราะมันรู้สึกไม่ปลอดภัยกับพื้นที่ใหม่ การรักษาพลังดีในบ้านไม่จำเป็นต้องบังคับให้แมวนอนตรงไหน แค่ดูแลให้พื้นที่ที่มันเลือกสะอาด อากาศถ่ายเทดี แสงพอเหมาะ เท่านั้นก็เพียงพอแล้ว ฮวงจุ้ยแมวจึงไม่ใช่เรื่องของการจัดของตามตำรา แต่คือการเปิดใจฟังภาษาของแมวผ่านการกระทำเล็กๆ ของมัน ถ้าเรามองด้วยใจที่สงบ เราจะเห็นเลยว่าแมวกำลังสื่อสารกับเราตลอดเวลา เพียงแต่ใช้ภาษาที่ไม่ต้องมีเสียงพูด พวกมันไม่ได้สอนเราเรื่องพลัง แต่แค่ใช้ชีวิตอย่างสมดุล จนกลายเป็นบทเรียนให้เรารู้ว่า พลังดีในบ้านนั้นเริ่มต้นจากความสงบเรียบง่ายของสิ่งมีชีวิตเล็ก ๆ ที่อยู่ร่วมกับเรา สุดท้ายนี้ ถ้าคุณกลับถึงบ้านแล้วเห็นแมวนอนอยู่ในมุมเดิมอีกครั้ง ลองหยุดมองมันสักนิด บางทีสิ่งที่คุณเห็นอาจไม่ใช่แค่ความขี้เกียจของแมว แต่คือสัญญาณของพลังที่นิ่งพอดีในบ้านหลังนั้น มุมที่มันเลือกอาจคือมุมที่บ้านหายใจได้เต็มปอดที่สุด และนั่นคือพื้นที่ที่ทำให้ทั้งแมวและคนรู้สึกเป็นบ้านจริง ๆ และถ้าคุณอยากรู้จักโลกของแมวในมุมลึกกว่านี้ อย่าลืมกดติดตามช่องเติมแมวไว้ด้วยนะ เพราะที่นี่เราไม่ได้แค่พูดเรื่องแมว แต่เรากำลังชวนคุณเติมความแมวให้ชีวิต ความละเมียด ความสงบ และพลังเล็กๆ ที่อยู่ในทุกลมหายใจของเจ้าเหมียวตัวนั้นค่ะ